ล่าสุดครับล่าสุดครับเอสไนนะครับผมได้จัดที่นอนนอกบ้านนะครับเพราะเหตุใดนะครับผม เปลี่ยนบรรยากาศหรือว่าอย่างไรก็ไม่รู้นะครับ ดูครับจัดตรงนี้เลยนะครับผม สงสัยเบื่อบรรยากาศข้างในแล้วนะครับนอนข้างนอกนะครับผมหรือว่าอย่างไรนะครับผม โอเคเลยนะครับพี่น้อง ที่นอนอัน
เปลี่ยนสถานที่นอนก่อน
เหรอ
ใช่ เดี๋ยว
อันนี้มันเป็นชุดใช่ไหม
ฮะ
เป็นชุดเลยใช่ไหม
ใช่เป็นชุดเลย
ดีว่ะ
บ่าวไทโส้ไปกับพวกเราก็จะได้นอนแบบนี้แหละ
เหรอ
เอาดอนี่แหละ
เจ๋ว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 นะครับผม เอาดอเนี่ยบรรยากาศหน้านี้มันนอนได้อยู่เนาะฝนไม่มี
ใช่ หน้าฝนไม่แนะนำ
สบาย หน้าฝนก็นอนวัดนอนศาลา เราพักเนาะหน้าฝนเนาะ
หน้าฝนพักก่อน
ดูครับขั้นตอนการประกอบเต็นท์ครับเต็นท์ราคา 3,000 ใช่ไหม
3,000 3 ล้าน 3 ล้าน
โอ้โหพี่ 3 ล้านนะเต็นท์ราคา3 ล้านครับพี่น้องตื่นเต้นสุดๆครับดูขั้นตอนการประกอบนะครับผมดูอะไรนี่
เห็นราคา3 ล้าน
มาผมมารีวิวการประกอบเต็นท์นะครับผมเต็นท์นะครับผมรีวิวไปเลยนะครับพี่น้อง
ก็หาจุดศูนย์กลางกันก่อน
เดี๋ยว เอา
นี่
จอมมัน
ศูนย์กลางของเต็นท์
เขาเรียกว่าจอมมันนะครับผมจอมมัน
ใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้เลย ใหม่ๆเขาแกะกล่องเลยนะครับเนี่ย อะไรแท่งยาวขนาดนี้ น้องดิ มีเชือกนะครับผม
เจอจุดศูนย์กลางมาแล้ว อยู่อย่างนี้แหละ
เอา
พอเจอจุดศูนย์กลางปุ๊บเราก็ยัดเข้าไปในรู
สูบเข้าไป โอ้ ไอเหล็กนี่อยู่ข้างนอกใช่ไหม
ใช่
ขึงไอเต็นท์ไว้นะครับผมพี่น้อง มารีวิวประกอบเต็นท์นะครับผมเต็นท์ราคา 3,500 นะครับผม ปั๊บ เฮ้ยมันเลยเนี่ยตรงกลางไงมีเยอะล็อกเหรอ
อันนี้ยังอันนี้ของพี่ร้อน
เอาดิเอาดิครับผม มาดิมาดิ เต็นท์ราคา 3,500 นะครับผมต้องแบบนี้นะครับผม เดี๋ยว มี
อันนี้คือศึกษาไว้เพราะว่าเจ้าจะได้กลาง
ถูกต้องนะครับผมแล้วก็ ถ้าอยากจะซื้อก็น่าจะดูแบบนี้ก่อนครับว่าโอเคหรือเปล่าผมรีวิวให้ดูนะครับผม เด็กยังกึมอะไรทำงานอยู่นี่
ที่ห้องน้ำเหรอ
เขาทำงานอยู่เด็กยังกึมนี่ น้อง
<laughs>
เดี๋ยวตอนเสร็จมันจะมีแบบ ประตูทางเข้าเนาะมี กัน ทางเข้าก็มี ที่กันร่มกันแดดกันฝนนะครับผมพี่น้อง นอนครับตัวอย่างครับ รุ่นเดียวกับช่างนี้หรือเปล่า
ไม่คนละรุ่นของเขาใหญ่กว่า
เหรอ เออ อ้าวพี่น้องเริ่มเป็นตัวเป็นตนแล้วนะครับผม เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับพี่น้อง คืนนี้เอไก็จะมา outdoor ครับนอนข้างนอก outdoor นะครับผมพี่น้อง เจ๋วเจ๋วเจ๋ว 3,500นะครับผมโอ้เจ๋ว
คือการกางเต็นท์ใน FC
โอ้โหครับผมมารีวิวครับรีวิวให้ดูอันนี้แล้วเคยนอนแล้วใช่ไหม
เคย
โอ้
ฝุ่นยังไม่ได้เก็บเลย
เออ ง่ายครับผมดูดีครับดูดี
เอาฝุ่นออกก่อน
ประกอบง่ายนะครับประกอบง่ายนะครับ เอ้ยกันฝนได้ป่ะนี่
อ๋อมีที่กันฝนอีก
เดี๋ยว
มันมีชุดคลุมของมันอีก
อ๋อมีอีกพี่น้อง
คลุมกันฝน
เจ๋วครับผม เจ๋วนะครับเจ๋วเจ๋ว เจ๋วเจ๋วเจ๋ว เออดีว่ะ อันนี้นอนสี่คนได้ครับได้ครับนอนสี่คนได้ก่อนนอนสี่คน ได้ไหมไหน นอนสี่คนได้ป่ะ
ได้อยู่
ได้ <laughs> นอนสี่คนก็ได้ครับ สองคนสามคนสี่คนก็ได้ครับสี่คนสี่คนจะดีครับสี่คนจะดีมากพอดีเลย
สี่คนจะดีเลยเหรอ
เออพอดีสี่คนนอนสี่คนพอดีเลยแหละ
เจ้า
เออ
เห็นไหมพอดีเลย
เออดีว่ะ ของตัวนี้เหมือนกับไม่แข็งแรงเท่าตัวนี้
อันนี้แข็งแรงกว่าป่ะ
เออดูกระชับกว่า
จะมีตัวเล็กกว่านี้อีกเจ้าอยู่คนเดียวเจ้าน่าจะเอาอันเล็กก็พอ
เหรอ ผมไม่แน่นะผมไปผมอาจจะมีก็ได้
เอาอันใหญ่แล้วมันนอนคนเดียวมัน
กลิ้งไปกลิ้งมามันไม่อุ่นเนาะ
พื้นที่มันเหลือนะ
เออ ไม่แน่อาจจะมีก็ได้ อาจเจอ
ที่มันเหลือเยอะ
ทันทีทันใดก็ได้ไม่แน่ ชีวิตเรา นี่พี่น้อง
นี่ FC นี่ก็เป็นการกางเต็นท์เนาะ
รีวิวรีวิวรีวิว รีวิวการกางเต็นท์ราคา 3,500นะครับผม เอามีปลั๊กไฟด้วยเลย นี่ปลั๊กไฟอะไรเนี่ย
มีรูปลั๊กไฟ
รู้เสียบปลั๊กไฟใช่ไหม
ใช่
แจ๋วแจ๋วนะผมสมราคาครับสมราคา สมราคา
รูเสียบปลั๊กไฟ
เดี๋ยวดูข้างในมีอะไรบ้างนะครับผม เดี๋ยวเดินดูข้างในก่อน โอ้พี่น้อง มีกระเป๋าด้วยครับผมกระเป๋านะครับผมอันนี้มีหน้าต่างด้วยครับหน้าต่างมีกันยุงครับจะมีมุ้งกันยุงด้วยครับโอ้พี่น้อง เจียวนะครับผม เนี่ยพี่น้องดูสิ ร้อนก็เปิดตรงนี้ได้นะครับมีกันยุงด้วยนะครับ3,500นะครับนี่ มีมุมชมดาวชมเดือนอีกนะครับผมโอ้ คิดได้ยังไง ทำได้ยังไง ไอเดียเจ๋งนะครับผม สมกับราคา 3,500 นะครับ นอน1คน2คน3คนก็ได้ครับนอน4คนยิ่งดีครับผมพอดีเลย พอดีงาม เจ๋ว ดูไปดูมาคล้ายปลาหมึกนะครับผม <laughs> ดูไปดูมาคล้ายปลาหมึก เจ๋วเจ๋ว เอาไปเอาเข้าไป มี2ชั้นนะครับผม เจ๋วครับเจ๋วเจ๋ว ของทางนี้แพงกว่าใช่ไหม โอ้พี่น้อง ดูไปดูมาคล้ายปลาหมึกนะครับผม
เอาปลาหมึกเหรอ
หมดแล้วใช่ไหม โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูของอีกเต็นท์อีกตัวนึงนะครับผมราคาจะสูงกว่านะครับ แต่ตัวนี้จะใหญ่กว่านะครับผม แต่ดูท่าทางจะไม่แข็งแรงเท่าตัวเมื่อกี้นะครับผม เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะครับผม ราคาเห็นว่า 3,500 นะครับผม โอ้โหตัวนี้ยิ่งหรูหรานะครับแต่ว่าดูเหมือนกับไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะครับผม เหล็กโครงสร้างก็ต่างกันนะครับผมพี่น้อง ลองดูก่อนเข้าไปดูก่อนมีใครอยู่บ้านหรือเปล่าเอ่ย ไม่มีเขาเลยนะ พี่น้องรูดปั๊บปึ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 ๊บ โอ้โหพี่น้องแจ๋วตัวนี้ครับผม ร้อนสุดๆนะครับผมดูครับพี่น้องตัวนี้ นี่ก็ใช้ได้นะครับผม ใช้ได้นะครับพี่น้อง หน้าหนาวนี่เหมาะเลยนะครับผม เจ๋วๆนะผมเดี๋ยวปิดครับปิด นะครับตัวนี้ใหญ่กว่าของ S9 นะครับผม ดูท่าทางจะเป็นของดีครับดูจับซิป เรารูดซิปก็ดูเหมือนกับของแท้ของมาตรฐานนะครับผม โอเคครับตรงนี้ก็มารีวิวครับรีวิวเต็นท์สนามให้ชมนะครับผม ส่วนตัวนี้ของ ดูอีกตัวนึงครับผม ไปดูอีกตัวนึงเปิดดูข้างในอีกตัวนึงก่อน ไหนๆก็ดูให้หมดเลยนะครับผม มีใครอยู่บ้างหรือเปล่าเอ่ยไม่มีโอเค ไม่มีก็ไม่มี เดี๋ยว เป็นของแท้เรา ตัวนี้มีมุ้งกันยุงนะครับข้างใน เรารูดซิปเราจะดูรู้เลยครับว่ามันของราคาแพงนะครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็จบเพียงนี้ครับผมมารีวิวเต็นท์สนามนะครับผม ให้ชมนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมรอคุณอักเดสวัสดีครับ